โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ และวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวหรือว่าอัปเดตในเว็บไซต์ของตัวนี้นะครับคุณดูเป็นเว็บไซต์หาเงินออนไลน์ที่สายฟรีเล่นได้ครับและสายลงทุนก็น่าเล่นสุดๆนะครับเว็บไซต์ตัวนี้ซึ่งใครที่สมัครครั้งแรกนะครับคุณดูรับไปเลยสองบาทและใครที่แนะนำนะครับแนะนำเพื่อนรับไปหัวละสองบาทไม่มีกำหนดครับคนดูแนะนำเยอะก็ได้เยอะครับคนดูและวันนี้ผมมียอดถึงกำหนดแล้วครับคนดูเดี๋ยวผมจะมาทำการถอนเนาะก็ก่อนที่จะไปถอนก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับใครที่สนใจลิงก์สมัครอยู่ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์และใครที่เข้ามาใหม่กดติดตามกดกระดิ่งและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยครับคนดูกดไลค์ให้ด้วยใครยังไม่กดไลค์กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยโอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกหนึ่งครั้งนะครับคนดูวันนี้ผมจะมาทำการถอนเนาะซึ่งวันนี้ผมมียอด วี อาร์ หกสิบสองนะครับและมียอดคงเหลือหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแปลงนะครับยอด วี อาร์ เป็นยอดเงินสดที่สามารถถอนได้นะครับคนดูกดเข้าไปตรงคำว่ายอดโอนและทำการแปลงให้หมดเลยนะครับจำนวนหกสิบสองบาทนะครับกดยืนยันการแปลงและกดตกลงครับปุ๊บ สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอดูตอนนี้มียอดคงเหลือสองร้อยสามสิบบาทเว็บไซต์ตัวนี้ถอนขั้นต่ำแค่สองร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอนเลยกดเข้าไปตรงคำว่าถอนตรงนี้และใส่จำนวนเงินที่เราต้องการถอนเลยนะครับสองร้อยสามสิบบาทถอนขั้นต่ำสองร้อยบาทนะครับเว็บไซต์ตัวนี้ใครที่เข้ามาครั้งแรกผูกบัญชีธนาคารด้วยและประวัติการถอนของผมนะครับจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาทอันนี้คือที่ผมถอนไปครั้งก่อนและวันนี้ใส่จำนวนเสร็จกดยืนยันครับปุ๊บเรียบร้อยครับถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนสองร้อยบาทนะครับคนดูเห็นป่ะง่ายครับคนดู ยอดที่แล้วเราก็ถอนไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับเดี๋ยวยอดนี้อีกถอนตอนนี้เวลาที่เราถอนนะครับบ่ายโมงยี่สิบห้าเงินจะเข้าตอนไหนเรามารอลุ้นกันครับ Let's go โอเคครับตอนนี้คือยอดของเรานะครับมันหักของเราออกไปแล้วนะครับคนดูยอดของเหลือนะครับซึ่งผมก็ยังมียอดลงทุนอยู่นะครับเว็บไซต์ตัวนี้เป็นแนวลงทุนครับคนดูซึ่งการลงทุนของผมนะครับใครที่เคยดูคลิปวิดีโอแรกก็จะเห็นว่าผมลงทุนเนาะเว็บไซต์ตัวนี้นะครับแนะนำเลยนะครับใครที่เป็นสายลงทุนแนะนำสามร้อยสามสิบบาทกับ สองพัน บาทซึ่งผมได้ทำการลงทุนราคาสามร้อยสามสิบบาทอยู่นะครับซึ่งราคานี้น่ะรายได้รายวันผมจะได้วันละสิบเก้าบาทนะครับ มีเวลาเจ็ดวันนะครับก็ตกอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับพอดูและ ทุนเราสามร้อยสามสิบบาทเนี่ยมันก็จะคืนทั้งทุนและคืนทั้งกำไรให้นะครับคนดูเห็นปะที่ผมถอนไปเมื่อกี้ผมก็ลงทุนนะครับยอดลงทุนที่ผมลงทุนไปนี่เลยนะครับผมลงทุนไปในราคาสามร้อยสามสิบบาทเนี่ยเวลาเจ็ดวันนะครับซึ่งผมได้ลงทุนไปหกวันแล้วนะครับพอดูเหลือวันเดียววันสุดท้ายนะครับจะได้รับอีก สิบเก้าบาทจุดสิบสี่ สตางค์ผมก็จะได้ทั้งทุนและกำไรคืนผมพรุ่งนี้ครับคนดูเห็นปะและผมก็จะทำการลงทุนใหม่อีกถ้ามันคืนพรุ่งนี้นะคนดูนะก็วันนี้เราก็ทำการถอนแล้ว ใครที่อยากเติมเว็บไซต์ตัวนี้ก็เติมง่ายครับกดเข้าไปตรงคำว่าเติมครับเพื่อทำการลงทุนเนาะเว็บไซต์ตัวนี้เติมขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทเราต้องการเติมแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับจำนวนหนึ่งร้อยบาทกดส่งหลังจากนั้นมันจะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับให้เราทำการแคปภาพแล้วเข้าแอปธนาคารเพื่อทำการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เพื่อทำการชำระเงินนะครับมีเวลาให้สามร้อยวินาทีก็ตกประมาณห้านาทีป่ะคนดูหลังจากที่เราเติมเข้าเสร็จนะครับมันจะทำรายการให้เลยนะครับประมาณสองนาทีเงินก็จะเข้าเลยหลังจากที่เงินเราเข้าแล้วนะครับคนดูเราก็มาทำการลงทุนได้ครับคนดูวิธีการลงทุนก็ง่ายนิดเดียวนะครับกดเข้าไปตรงซื้อนะครับปึ๊บนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับคนดูกดซื้อตรงนี้นะครับก็ทำการซื้อได้เลยนะครับแต่ว่าผมลงทุนอยู่เนาะและเว็บไซต์ตัวนี้นะครับใครที่เล่นนะครับยังสามารถลุ้นอั่งเปาได้ด้วยนะคนดูนะมันจะมีเวลาสิบโมงบ่ายโมงแล้วก็หกโมงเย็นเวลาสิบโมงเนี่ยสายฟรีกดรับได้นะครับเวลาบ่ายโมงเนี่ยต้อง วี หนึ่ง หา วี สาม ก็คือลงทุนครับและหกโมงต้อง วี สี่ หา วี หก ครับมันจะมีราคา สองพัน ห้าพัน และก็ หนึ่งหมื่น บาทนะครับคนดูซึ่งผมไม่เคยรับทันสักวันครับลืมตลอดวันไหนวันนั้นไม่เคยได้รับสักทีครับคนดูมันลืมครับคนดูเออพอจะถึงเวลาแล้วมันก็ลืมครับและนอกจากนั้นแล้วใครที่แนะนำเพื่อนนะครับแล้วเพื่อนเราไปเติมเพื่อนเราไปลงทุนยังมีการหมุนวงล้อเพื่อทำการรับเงินนะครับสิบบาทห้าสิบบาทห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาท ห้าพัน บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทครับคนดูจับสลากตรงนี้ครับมันจะได้ทุกรางวัลเลยครับออกตัวไหนเราก็ได้เงินทั้งนั้นครับคนดูเพียงแค่เราแนะนำและเพื่อนเราไปลงทุนเพื่อนเราเติมนะครับเราก็จะได้หนึ่งสิทธิ์และใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนนะครับคนดูยังสามารถแนะนำเพื่อนเพื่อทำการลงทะเบียนได้นะครับคนดูก็คือกดเข้าไปตรงทีมของสันตรงนี้นะครับขัดลอกตรงนี้ครับขัดลอกตรงนี้แล้วไปแนะนำเพื่อนเราจะได้หัวละสองบาทเพื่อนสมัครสิบคนเราก็จะได้แล้วนะครับยี่สิบบาทสมัครร้อยคนแล้วก็ได้สองร้อยบาทแล้วก็ถอนได้นะครับขั้นต่ำมันถอนสองร้อยบาทครับเว็บไซต์ตัวนี้และใครที่ยังไม่กดไลค์ให้ผมฝากกดไลค์ด้วยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่สวัสดีทุกๆคนสวัสดีทุกท่านแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ